ฮือฮากันทั้งงาน นางแบบสาวพาหนุ่มหล่อมาด้วย แนะนำเสียงดัง นี่สามีฉัน นางแบบสาวสุดฮอต โคมัตสึ นานะ และนักแสดงหนุ่ม สุดะ มาซากิ ออกงานชาแนลด้วยกันที่ปารีส โดยนานะพูดแนะนำกับสื่อว่า "This is my husband" นี่คือสามีฉันค่ะ ทั้งนี้สุดะ มาซากิ และโคมัตสึ นานะ ประกาศแต่งงานกันอย่างเป็นทางการผ่านทางทวิตเตอร์เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมา โดยสุดะ มาซากิเผยถึงภรรยาว่า ตั้งแต่วันที่พวกเราได้รู้จักกัน เราเป็นคนสนิท เป็นที่คอยซัพพอร์ต และกำลังจะเป็นครอบครัวกัน เรารอคอยที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันครับ